ช้างไทย ช้างกับคน ช้างเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยในอดีต ความผูกพันระหว่างคนไทยกับช้างสอดแทรกอยู่ทั้งในความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ดังฉัททันชาดกที่กล่าวถึงเรื่องราวอดีตชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่เป็นพญาช้าง และในสังคมไทยนับแต่โบราณมา คนไทยก็มีความคุ้นเคยกับช้าง แม้ว่าเป็นสัตว์ใหญ่ แต่สามารถจับมาเลี้ยงไว้ใช้งานได้ ทั้งงานขนสินค้า ชักลากซุง เป็นพาหนะในการเดินทางในป่า รวมทั้งนำมาฝึกเป็นช้างศึกใช้ในการสงคราม ซึ่งเป็นกองทัพเหล่าหนึ่งในสี่เหล่า คือ พลช้าง พลม้า พลเดินเท้า พลรถ ที่มีความสำคัญมาก ในประวัติศาสตร์ของประเทศสยาม มีเรื่องราววีรกรรมของพระมหากษัตริย์ที่ทรงช้างศึกกระทำยุทธหัตถีประสบชัยชนะ เช่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในอดีตการจัดหาช้างเป็นงานของหลวง และถือว่าช้างเป็นทรัพยากรที่มีค่าของแผ่นดิน เป็นยุทธปัจจัยที่สำคัญ เป็นแรงงานที่ดี และเป็นสินค้าผูกขาด ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของทางราชการ หน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดหาและควบคุมดูแลช้าง คือกรมพระคชบาล การคัดเลือกช้างจะต้องตรวจดูลักษณะช้างแต่ละเชือก ถ้าเป็นช้างสามัญจะคัดตามความกำยำล่ำสันและแข็งแรง พร้อมจะนำไปฝึกเป็นช้างศึกในกองทัพหรือเป็นช้างงาน ช้างที่มีลักษณะดีถูกต้องตามลักษณะของช้างมงคล ดังระบุไว้ในตำราคชลักษณ์ จะได้รับการคัดเลือกเป็นช้างต้น หรือช้างพระที่นั่งทรงสำหรับพระมหากษัตริย์ ส่วนช้างที่จัดอยู่ในประเภทช้างสำคัญ เป็นต้นว่าช้างเผือก ก็จะจัดให้มีการพระราชพิธีรับช้าง ขึ้นระหว่างและสมโภชพระราชทานบรรดาศักดิ์ตามลักษณะสำคัญของช้างต่อไป